สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 พี่น้อง มาพบมาเบิ่งผลเมื่อคืนนี่พี่น้อง ลง 30 คู่นะครับไปเบิ่งไข่พี่น้อง ไข่กองอ่างยากอยู่คุณ เต็มอยู่พี่น้องทั้งไข่เก่าไข่ใหม่นะครับ ไข่สักคู่นี่ก็มีเลยพี่น้อง ผมเปิดผลเทียมไว้ เขาก็ไข่อยู่สั่นๆล่ะพี่น้องยามมื้อเช้า ปกติผมบ่ค่อยได้ใส่ดอกผลเทียมมื้อนี้ล่ะ ใส่คักๆผลเทียมของแท้นะครับ ผลเทียมสปริงเกอร์ นะครับ ผมพามาเบิ่งผลนะครับ ผลการ ปฏิบัติการ ออกไข่เมื่อคืน หลายบ่พี่น้อง ซ้ำนี่แหละพี่น้อง 30 ตัว รู้สึกว่าไข่เขาสิหมดแน่แหละผมว่า ผมว่าบ่ได้ทันได้ไข่แต่ว่ามันเขาแวบลง ต้องเลี้ยงอาหารให้เขาอีกนะครับ ต้องอาหารเขากินอย่างอิ่มเลยบัดนี้ กินให้อิ่ม แล้วก็เอาอันยำยาเลี้ยงไข่ให้เขานำนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลายมันเข้าปลายปีแล้ว ไข่ก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ซ้ำนี่นะครับนั่นไข่อีกแล้วพี่น้อง จอกๆนี่นั่น ออกมาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวยาให้เขาอยู่เอายาเลี้ยงไข่ให้เขาอยู่ฮอร์โมนเลี้ยงไข่ให้เขาอยู่ครับ มันปลายปีแล้ว มันยั่งอยู่นะครับ ปีกายผมใส่กินน้อยนึง ต้นปีนะครับ แล้วก็หลังระยะหลังมาบ่กินเพราะว่าผมปิดไว้พี่น้อง ผมปิดไว้เขาไข่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องมันอยู่กลางๆนะครับ อยู่กลางอยู่มุมอยู่ทั่วทีบเลยไว้ อยู่ทั่วไปแหละพี่น้องแต่ว่ายามแตกออกมาเป็นตัวนี่โอ้ยบ่มีหม่องไว้พี่น้องซ้ำนี่ นะครับ มันสิซ้ำชุดนั่นล่ะ ซ้ำชุดที่ข้างๆกันนะพี่น้อง นี่ แต่สปริงเกอร์ซอยเด้อพี่น้องเด้อช่วงปลายปี ฝนบ่ตก ยิ่งดีนะครับแต่ฝนตกนี่มันควบคุมบ่ได้เพราะตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามานี่แดดมันสิบ่ออกนะครับถ้าฝนตกนะฮะ แต่ว่าก็บางที่ก็ออกคือเก่าล่ะว่า แต่การใช้สปริงเกอร์นี่ควบคุมได้พี่น้อง ที่ตกคอยตกแห้งก็ได้ ตกอยู่หมดคืนก็ได้นะครับเขาก็ไข่อยู่จั่งซั้นล่ะครับ อันนี้ไอ้ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาบ่ล่ะ แดดก็ออกปกตินะครับนี่เห็นบ่แดดมันออกนี่ มีเมฆอยู่นิดนึงครับพอใส่ได้อยู่ นะครับ เราใส่จังหวะแบบนี้แหละพี่น้อง เพาะให้เขานะครับ ปรากฏว่าผ่านอยู่พี่น้องใช้ได้อยู่ ชุดนี้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ว่าเอาไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืม Subscribe เด้อพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ